โครงการเสริมความรู้ หลักการ อุดมการณ์สหกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย พระราชวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ สหกรณ์คือคณะบุคคลซึ่งรวมกันดำเนินกิจการ เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคม โดยช่วยตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และได้จดทะเบียนตามพระราชบัญญัตินี้ คุณค่าของสหกรณ์ สหกรณ์อยู่บนพื้นฐานแห่งคุณค่าของการช่วยตนเอง ความเป็นประชาธิปไตย ความเสมอภาค ความเที่ยงธรรม และความเป็นเอกภาพ อุดมการณ์สหกรณ์ การช่วยตนเองและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตามหลักการสหกรณ์จะนำไปสู่การกินดี อยู่ดี มีความเป็นธรรม และสันติสุขในสังคม เป้าหมายอุดมการณ์สหกรณ์ กินดี อยู่ดี มีความเป็นธรรม และสันติสุขในสังคม หลักการสหกรณ์ คือแนวทางที่สหกรณ์ยึดถือปฏิบัติ เพื่อให้คุณค่าสหกรณ์เกิดผลเป็นรูปธรรม ประกอบด้วย 7 หลักการดังนี้ หลักการที่ 1 การเป็นสมาชิกโดยสมัครใจและเปิดกว้าง และบุคคลนั้นต้องเต็มใจรับผิดชอบในฐานะสมาชิก หลักการที่ 2 การควบคุมโดยสมาชิกตามหลักประชาธิปไตย สมาชิกมีสิทธิออกเสียงเท่าเทียมกัน หลักการที่ 3 การมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจโดยสมาชิก สมาชิกมีส่วนลงทุน ซื้อหุ้นอย่างเสมอภาค ได้รับผลตอบแทนในอัตราที่จำกัดตามเงินลงทุน ภายใต้เงื่อนไขของความเป็นสมาชิก หลักการที่ 4 การปกครองตนเองและความเป็นอิสระ สหกรณ์เป็นองค์การอิสระที่ช่วยตนเอง ภายใต้การควบคุมของสมาชิก หลักการที่ 5 การศึกษา ฝึกอบรม และสารสนเทศ สหกรณ์พึงให้การศึกษาและฝึกอบรมแก่บรรดาสมาชิก และผู้เกี่ยวข้องเพื่อการพัฒนาสหกรณ์ หลักการที่ 6 การร่วมมือระหว่างสหกรณ์ สหกรณ์พึงให้บริการแก่สมาชิกอย่างเต็มที่ และสร้างความเข้มแข็งแก่ขบวนการสหกรณ์ หลักการที่ 7 การเอื้ออาทรต่อชุมชน สหกรณ์พึงดำเนินงานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของชุมชน ตามนโยบายที่มวลสมาชิกให้ความเห็นชอบ วิธีการสหกรณ์ คือการนำหลักการสหกรณ์มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคม เพื่อประโยชน์ของมวลสมาชิก ปัจจัยพื้นฐานสำคัญของวิธีการสหกรณ์สู่ความสำเร็จ ร่วมแรง ร่วมใจ เป้าหมายของสหกรณ์ออมทรัพย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จำกัด สหกรณ์มั่นคง ดำรงความโปร่งใส ใส่ใจคุณภาพชีวิตสมาชิก ไม่ใช่เพื่อกำไรสูงสุด แต่เพื่อประโยชน์สูงสุดของสมาชิกและผู้มีส่วนร่วมในสหกรณ์ ประโยชน์ที่ได้รับจากสหกรณ์ 1. เงินปันผล 2. เงินเฉลี่ยคืน 3. ดอกเบี้ยเงินฝาก 4. ดอกเบี้ยเงินกู้ 5. สวัสดิการต่างๆ สวัสดิการที่ได้รับจากสหกรณ์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย วิธีการใช้จ่ายเงินอย่างรู้คุณค่า ตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ใช้จ่ายอย่างประหยัด ควบคุมความอยากมี อยากได้ จัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย เปิดบัญชีออมทรัพย์ ออมเงินไว้ใช้สำหรับเป้าหมายในอนาคต พอเพียงมีความหมายกว้างขวางยิ่งกว่านี้อีก คือคำว่าพอ ก็พอเพียงนี้ ก็พอแค่นั้นเอง คนเราถ้าพอในความต้องการ ก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าประเทศใดมีความคิดอันนี้ มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณ ซื่อตรง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พอเพียงนี้อาจจะมี มีมากอาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น